ก็รัก <laughs> ถูกต้อง ขอให้มีความสุขมากๆเพื่อนรักเอ้ย
นี่ ต่อเลยครับต่อเลยครับ
ก็น่าจะมี
เพื่อนเราก็ นะ มาร่วมงานกันเป็นประจำอยู่แล้วใน วันเกิดของเพื่อนเรานะประสิทธิ์จำเริญพานิชนะประธานรุ่นเรา14นะครับ วันนี้ก็มีมากหน้าหลายตานะครับในการที่จะร่วมงานกันแต่ขอให้เพื่อนประสิทธิ์เราทั้งครอบครัวด้วยนะทั้งอ้อยทั้งลูกอ้น มีความสุขตลอดไปนะครับ
เก่งเลยนะอาจารย์พูดเก่ง
โอ้โห
แหมอยู่ครอบครัวไม่ครบเลย
ได้ใจความจริงๆอ่ะ
เฮ้ยประชาสัมพันธ์
สมเป็นครูจริงๆอ่ะ
ก็ประชาสัมพันธ์
งานเพื่อนเรานี่มันวันเกิด
โอ้ยสัตว์เอ้ยมึงยังไม่ทันเมาเลยพูดแล้วพูดเหมือนคนเมาเลย
พูดทำให้เมาหน่อย ก็ขอให้เพื่อนมีความสุข เหมือนที่
สุขด้วยกันสุขด้วยกัน
ที่อวยพรกัน แล้วเพื่อนๆเราก็จะได้มีความสุขด้วยกันเพราะว่า เพื่อนเรามันรักกันอยู่แล้ว ก็ไม่มีอะไรให้ครับเพื่อน แข็งใหญ่ยาวทน โอเคไหม
นี่
เอาแค่นี้แหละ
มันต้องทนด้วย
ถ้ามันเกิดตรงกันข้ามหมดทำไง
ฮะ
ตรงกันข้ามหมด
ตรงกันข้ามเราต้องทำใจ
ในโอกาสที่ท่าน ครบรอบ วันเกิดในวันนี้ก็ ขออวยพรให้ ท่านและ ครอบครัว มีความสุข มี ความแข็งแรง กิจการเจริญก้าวหน้าร่ำรวยร่ำรวย
เอาสุขภาพแข็งแรง
แน่นอนอยู่แล้ว
เท่านี้แบงก์ก็หาดอกให้ไม่ทันแล้ว
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
พูดช้าๆเนี่ยนายไม่กลัวเด็กเรียนมาท้วง ไล่พออะไรเงี้ยเราไม่รู้
ข้างหลังฮะเอาสายออกข้างหลังเลยสายออกข้างหลัง สายอ้อมหลังไหม ตุ่มมาสายออกหลังครับ สายออกหลังครับโทษที
ไม่มีไม้ลอยเลยเนี่ย เราไม่ฟัดนาเลย
อ้าวอยู่ไหนปะแล้วประธานเขาอยู่ไหนอ่ะติดอยู่ไหน
สวัสดีครับ
นี่นั่งอยู่นี่นั่งอยู่
ท่าน
นี่ว่าอยู่นี่
คนนี้ก็ถ่ายจังเลย
ผมก็ในฐานะที่ว่า เป็นเพื่อนคนหนึ่งนะครับในกลุ่มของเรา ก็ อวยพรเพื่อนก็เหมือนกับอวยพรตัวเองเพราะมันก็อายุเกิดปีเดียวกัน แต่ยังไงก็ ขอให้เพื่อนมีความสุขนะครับ ทั้งครอบครัวด้วยแล้วก็ ทำกิจการใดก็ขอให้ ร่ำรวยประสบความสำเร็จ นะครับ สวัสดีครับ
ให้หมวดหน่อยหมวดใหม่หน่อย
โอ้โห
หมวดใหม่
พูดอย่างนั้นเลยเหรอ
ติดในคนนี้ที่ว่าติดในร้อย
เนี่ยคนนี้แหละ
จะเลี้ยง 2,000 เนี่ยแหละ กูว่าเอาดาวคืนดีกว่า
วันนี้ผม ก็อวยพรให้เพื่อนประสิทธิ์ มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา แล้วก็ ขอให้เอาเงินไปเก็บไทยพาณิชย์ทุกวันทุกวันนะครับ เจอทุกวัน <laughs> เจอทุกวันครับที่ไทยพาณิชย์เนี่ยเจอทุกวันโอ้ <laughs> เรารวยอยู่แล้วนะ
ขอให้รวยยิ่งขึ้นนะ
ขอให้รวยยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะ
ตอนนี้แบงก์ก็ปวดหัวหาดอกให้ไม่ทันอยู่แล้วตอนเนี้ย
แบงก์ก็ปวดหัวนับก็เมื่อยมือมืออีกเลยนะบ่นพนักงานบ่นจังเลย บอกพี่เอาเงินมาเข้าเยอะแล้วเกินแล้วบอก แค่นี้นะครับ
ยึดเดินเรื่องหน่อยเดี๋ยวผมจะถ่าย ใครอีกไหมมีใครไหม อ้อยให้คุณอ้อยให้คุณพูดหน่อย คุณอ้อยพูดหน่อยครับคุณอ้อย ฮะคุณอ้อยอวยพรให้คุณพี่หน่อย เอาตรงนี้เลยตรงนี้เลย
เดี๋ยวเขาไปกลับอวยพรเองที่บ้านเหรอ
อันนั้นต่างหากอันนั้นส่วนตัวส่วนตัวขอสายหน่อยครับขอสายหน่อยโอ้โห ตึงละตึงละ
ตึงละตึงละเดี๋ยวคอมก่อน
ก็ที่จริงแล้วเนี่ย ก็อวยพรกันทุกวัน
นี่
ความสุขของเราสองคนและครอบครัวก็คือสุขภาพและก็ความสบายใจ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับโอ้โห เข้มจริงๆเลยอ่ะ ได้ความรวบรัดจัดตัดความครบถ้วน
สรุปแล้วเพื่อนเราได้วีซ่าแล้วนะไปขี่จักรยานด้วยกันเนี่ย ใช่ใช่ป่ะอ้อยปล่อยให้ไปขี่จักรยานด้วยนะใช่ไหม
ได้เลยค่ะ
เพื่อนติดนะอย่าลืมนะเตรียมไว้ให้แล้วจักรยานอ่ะ
อยากให้ในร้อยหมึกสรุปอีกสักทีครับเพราะว่าหลายๆคนพูดแล้วมันกระจายเฮียหมึกก็ ช่วยจัดหมวดหมู่ให้หน่อย
จะให้สรุปใช่ไหม
สรุปจัดหมวดหมู่หน่อย
สรุปง่ายๆก็ให้มีความสุขทุกๆคน
โอ้โห
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน
หมอจะให้ตุ่มไปก่อน
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ใครคิดอะไรได้ก็เอามันสมองมารวมกันแล้วมาช่วยคิด
โอ้โห
ดีไหม
โอกาสนี้ก็จะเปิดของเพลง
โอกาสนี้ก็
ที่มือบอกด้วยว่างานส้มฟ้าใหญ่อะ เขาเลื่อน
เหรอ
เขาเลื่อนเพราะว่า เอามันสมองเอากำลังเงินอะไรไปช่วยน้ำท่วม
เอาไปช่วยน้ำท่วมอ๋อ
อ๋อ
ปีนี้ไม่มีใช่ไหม
โอเคโอเค งานส้มฟ้าเลื่อนนะพวกเรา
ส้มฟ้าใหญ่เหรอ เลื่อนหลังลอยกระทงเหรอ
เพราะว่าเขาเอาเงินเอาอะไรไปช่วยน้ำท่วมอยู่
ไม่แน่ใจ
แล้วส้มฟ้าเราล่ะ
ส้มฟ้าเราก็มีกันเนี่ยส้มฟ้าเราจัดอยู่แล้ว
จัดอยู่แล้วใช่ไหม
เราก็จะจัดอะไรนะปีใหม่ด้วย
ปีใหม่ปีใหม่
เราก็เลื่อนเหมือนกัน
เดี๋ยวจะคุยกันเดี๋ยวจะคุยกันเดี๋ยวจะคุยกัน
เลื่อนไม่เลื่อนไม่เป็นไรหรอก
เห็นเงียบๆอยู่
ไม่เงียบ
ขอให้มึงมาแล้วกัน
ไม่เงียบ
นะ
กูเหรอ
เลื่อนไม่เลื่อนเป็นไรแล้วขอให้มึงมาแล้วกันมาครบแล้วกัน
นี่มันใครวะ มึงใครอ่ะ
มึงก็แหละไม่ใช่กู
มันมีแต่หลายมึงเนี่ย มันมีแต่หลายมึง
โอ้แล้วไป เดี๋ยวโชว์หนึ่งเพลงเลย